สวัสดีครับ ก็ยังเหมือนกับ Love is All Around นะครับ เกมจีบสาวจีนนะครับ part ที่ สิบสอง นะ part ที่แล้วนะครับ ผมสำเร็จกับ Zhong Zhen ไปแล้วนะครับ ท่านประธานสาวนะ สาวรวยได้เกาะเมียกินเรียบร้อยไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเลือกอีกทางนะ เลือกไปที่ยุนสีนะครับ ไป ตรงนี้นะครับ ผมเลือกที่จะไม่ทักเขานะ ตอนนี้ผมจะเลือกที่จะทักแล้ว ตอนแรกผมเลือกอันนี้นะครับ แล้วก็เราไป end up กับคุณเชนซะงั้น ลองเลือก say hi นะครับ สวัสดีจ้า เอ้ย ไปทักเธอหน่อยเว้ย
你好啊。
สวัสดีจ้า
你
เธอ
像之前一样打零工。
ก็ทำงานอยู่อะจ้า เออ เป็นคนทำความสะอาดเหมือน
现在
我有事，我先走了。
เดิมแหละ ไปแล้วนะ เอ้ย จะไปแล้วล่ะ เอาเหรอ เฮ้ย เอาเว้ย
gu yi，
อุ๊ย จ๋า
你现在过得好吗？
เป็นไงบ้างอะเธอ
这样吧，
นี่นะเป็นแผนของฉัน
你把这张房卡拿着，
เอาอุ๊ย
你好歹有个落脚的地方，对不对？
เอาเหรอ ให้กุญแจห้องมาคีย์การ์ดเหรอ ถ้ามีที่อยู่
什么？
เหรอ
我要结婚了，
เอาฉันจะแต่งงาน เอาเหรอ
gu yi。
gu yi แต่งไอ้มันเมื่อกี้ใช่ไหม
你要说什么？
เธอพูดอะไรเหรอ เศร้า เอาไว้ จะแต่งงานแล้วว่ะ เอาไงดี โอเคครับ ไปหายุนสีที่บ้านนะไป เอาเว้ย อ๋อ เธอแต่งงานเธอก็เลยทิ้งห้องให้เราเลยเหรอ ใช่ไหม ประมาณนั้นป่ะ ทิ้งบ้านเก่าให้เธอ ของของเธอให้เราอยู่นะ หรือเปล่าวะ เศร้าเบย แต่อยู่ก็มีบ้านอยู่ฟรีนะ เออ โอ้ เป็นอพาร์ตเมนต์มีสองชั้นด้วยนะ อะไรอ่ะ การแต่งงานใช่ไหม อุ้ย มือสั่น invitation เอ้ย รับไม่ได้ เธอจะมีผัว เอาเหรอ นี่เหรอ งานแต่งงานใช่ไหม แต่งที่ไหน แต่งที่บ้านเหรอ
云思，
ยุนสี
你怎么来了？
มาทำอะไร มาทำอะไรอะฮะ มาชิงตัวเจ้าสาวจ้า
可不可以不结婚？
เออ
我们重新开始，
ถอนตัวการแต่งงานได้ไหม ให้มันจบไปเถอะนะ
把之前所有不好的回忆都扔掉，好不好？
ลืมที่เคยเศร้าใจมาก่อนได้ไหมอะ เอาเว้ย จะไปชวนเขาหนีแต่งงานแต่งงานในบ้า โดนผัวต่อยเหรอ
我不会再像之前一样摇摆不定了。此时此刻，
แต่ว่าตอนนี้นะ
你就是我的一切。
เธอเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของฉัน
其实你这幅画真挺好的，
เนี่ยอดีตความหลังที่เราเคยคุยกันนะตัวจำได้ไหมอ่ะ
特别有想法，跟你一起看展很有意思。其实还有好几样东西它也坏了，一天也修不完的。
อย่าต่างเลยนะเธอ
你能不能住几天？我就是希望你可以一扫之前的阴霾，早日找到你向往的生活。gu yi，
gu yi
祝你幸福。
คอยมีความสุขนะ เอาเวรกรรมแวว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 เขาดื่มน้ำชากันแล้ว
行了，别憋了，
เอาไว้
想哭就哭。
กลับมาตรงนี้นะครับ โอเค สรุปว่ากลายเป็นขี้แพ้เหมือนเดิมนะ
你现在必须下床，来。
โอเค เดี๋ยวกลับมาตรงนี้ก่อนนะครับ
到底想干？
เดี๋ยวเคลียร์ตรงนี้ให้หมดกันนะ เราลอง easy หน่อยดิ easy หลุยนะ เป็นตรงนี้นะ เออ ยอมแพ้บ้าง ค่อยๆหน่อย เออ ค่อยๆ
你是个老六啊，
ดูเชิงนะ เมื่อไหร่ไม่จะยิงกันได้วะฮะ
等着我失误呢是吧？
เอา
你必须好好玩，不能玩阴的。
เอ้ย ช่วยจริงจังหน่อยดิวะฮะ
知道什么是惊喜。
ถึงแม้เป็นเกมนะเว้ย ต้องจริงจัง เอาเว้ย เกมยังลบเนี่ยนะ ไอ้เบือก เอาตัวนี้เดี๋ยวข้ามนะครับ เอาเป็น อ่า ring finger แล้วกันนะ
哎呀，
เอาโดนหัว
你玩我呢是吗？
แกล้งกันเหรอ ไม่ตั้งใจ ไม่ตั้งใจ อีนี้ เออโอเค ข้ามไปนะครับ เราก็ไม่ฮักกันนะคนเดียวให้ grateful ลูกนะ โอเค
哎，你你干嘛？
แกทำอะไรฮะ
你
มองฉันทำไมแบบนั้น
就是看着我。
ทำไมมองแบบนั้นฮะ
哎哎，
เฮ้ยอย่า
停停，
หยุดนะ หยุดนะถอยไปเลย
退回去。
ถอยไปเลย ถอยไปเลย เอ้ย นี่ เป็นเกย์ป่ะแกฮะ
我知道你现在特别难受，很痛苦，在这个认知和取向上面出现了飘忽，我能理解，
เออ แกสับสนดิ
但是
สับสนทางเพศใช่ไหม เปล่าเลย
我
เอาละ
我是不会同意的啊。
เอ้ย อย่าบอกนะ
你只能做我兄弟。
แต่เป็นเพื่อนที่รัก เพื่อนที่ดีต่อกันนะ
你是真能想啊你！
啊，哎呀妈，吓死我了！
โอ้ยกลัวแทบตายเบือก
误会了，误会了。
เข้าใจผิดนี่เองโถ
那
เออ
惊喜是什么呀？
啊，对对对，惊喜惊喜！
เซอร์ไพรส์อะไรวะ ของขวัญเซอร์ไพรส์เหรอ
你呀，这个手机不是关机吗？
เอาเหรอโทรศัพท์ ไม่ใช้มานานแล้วนะ
我昨儿给拿出来，
เมื่อคืนนี้เหรอ
就挨个给他们几个都发了信息，
เอาเหรอไม่เสร็จไปหาผู้หญิง ทุกคนเลย เอาเหรอ ไอ้เบือก
惊喜来了，他们都给你回信息了，
เดี๋ยวต้องเทคกลับมาแน่เลยนะ
而且
ต้องตอบกลับข้อความมาแน่เลยจ้ะ
都说想见你。
เออ เชื่อดิ มีตอบไหม
哎，
เอาฝันเหมือนเดิมนะ โอเค ข้ามไปนะครับ ข้ามไปนะ ก็โผล่นี้อยู่ดีนะครับ แล้วก็ไปจบกับทรงทรงเชงได้นะ แล้วก็ ไหนลองดูหลินนี่จะจบกับหลินยังไงเนี่ย โอเคมาหาหลินนะครับ สวัสดีจ้า เออหัวใจต้องต้องลองตอบให้มันผิดไปจากเดิมหน่อยนะ
gu yi，你终于来了，
อุ้ยเธอ
你坐吧。
นั่งสิ
我知道你心里有疑惑，
ฉันรู้ว่าเธอมีคำถามนะว่าทำไมฉันเชิญมาเธอมาที่นี่อ่ะ
把你约到这儿见面呢，其实是有一个不情之请。
เออ ฉันก็เธอถามเธอไปนะ
我一会儿有一个家庭聚会，
什么？
วันนี้ครอบครัวฉันจะมาเจอกันน่ะ
放心，我跟他们都已经介绍过你了，
ก็เลยจะพาเธอมาแนะนำให้ครอบครัวฉันรู้จักอะจ้ะ
他们都很喜欢你，都想见你。
เออ เอาไงดีฮะ
这个聚会对我来说非常重要。
งานนี้สำคัญฉันมากเลยนะ งานรวมญาติอ่ะ เออ
那么言归正传，那我对你进行一个小特训吧，
อุ้ยต้องตอบดีเลยนะเผื่อได้แต่งงานกับหลินนะ
关于家族之间礼仪的。
เออ
如果你在接下来的问答中表现出色，我将给你一个超级大的惊喜。
จริงเหรอเธอ เอา
那我们
เริ่มต้นเลยนะ
开始吧。见到人的第一件事情呢，就是打招呼。那么我来考考你，妈妈的姐姐叫大姨，妈妈的妹妹叫小姨，妈妈的各种姐姐都可以叫做各种姨。那么妈妈的表姐的堂姐该叫什么？
ไอ้ตัวนี้ผมงงครับ แม่ของแม่ของป้าของอาของ <laughs> อ่านแล้วกันนะอ่ะ
应该叫大姨母。
天哪，你居然知道！
เอ้ย เธอรู้จริงๆด้วย อุ้ย หัวใจ
那看你这么自信，
ทำไมเธอมั่นใจนักล่ะฮะ
我可要放大招了。
เออเอาไปดูซิเนี่ย
见到亲戚的第一件事情呢，
เจอครอบครัวฉันเนี่ยต้องทักทายเขานะ
你一定要仔细的记清楚他们都长什么样子。
เธอต้องจำให้ได้นะว่าใครเป็นใครอ่ะ เออ ดูดิ เนี่ย
这个是大姑，
อันนี้หนึ่งนะ
这个是二姑，
แดงสองนะ
这个
ขาวสาม โอเค แดง แดงแก่กว่า เอ้ย น้ำเงินแก่สุดนะ
这个。
น้ำเงินแก่สุด น้ำเงินดิ เออ น้ำเงินแก่สุด
左边这个。
ใช่ไหม
你怎么猜出来的？
เฮ้ยเธอรู้ได้ไงอ่ะ
我有时候都分不太清。这样也好，赶快答对所有的题，就可以看我给你准备的惊喜了。最后一题喽，
อุ๊ย หัวใจ คำถามสุดท้ายเอาเว้ย
接下来呢，就不得不提到一个糟粕的问题，来的都是老人家，规矩就会比较繁琐。
เอาล่ะครอบครัวฉันมี
那个是主位，
ค่อนข้างหัวโบราณนะ
留下来的长辈有
คนที่จะนั่งหัวโต๊ะได้เนี่ย
舅公、祖姑母、姑姥爷。
Great Aunt Great Aunt Grandpa เอาใครนั่ง
在我之前，谁坐在主位呢？
เออ ใครควรนั่งหัวโต๊ะ เอ่อ grandpa ดิ หรือว่า great วะ ผมแปลไม่ถูกครับ <laughs> อ่ะมัว great aunt แล้วกัน
祖姑母。
เอาเวนเก่า
这么简单的问题都弄不明白，依我看，你也不要见我家人了，请回吧。
哎呀，别呀，再给一次机会嘛。
เอาไม่เจอครับกลัวไป ให้โอกาสหน่อยดิ
你又小我，
เออ ขอเรียนรู้หน่อยเว้ย
现在叫得出我爸爸的爸爸叫爷爷，
อุ๊ยหัวเราะ
你逗我呢？
ล้อเล่นหรือเปล่าเนี่ยฮะ
其实这些陈旧的规矩我也并不在意，但刚刚问你这件问题的时候，你一直也没说我幼稚，而是努力配合我，就挺感动的。
เอาไงเธอฮะ
爱情的尽头是被人惯着，你惯着我，我就把惊喜给你。
เหรอ ของเซอร์ไพรส์อะไรอ่ะ
一会儿吃完饭就知道了。
เดี๋ยวจะรู้หลังอาหาร เอาเหรอ เอาไว้หลังอาหารเสร็จแล้ว
亲戚都走了，我们也走吧。
惊喜呢？
เออไปเถอะนะอาหาร
惊喜还没给我。
อาหารเสร็จแล้ว
我都给忘了。
เออ ลืมไปนะ อันนี้ไป อะไรวะเนี่ย
刚才非常感谢你
ขอบคุณนะ อย่าบอกนะว่าจะไปแล้วอะ
给我面子来吃饭，但爱情是爱情，
แต่ว่ารักก็คือรักนะแต่ว่าการแต่งงานเนี่ยมันหมายถึงครอบครัวสองครอบครัวนะ
婚姻是两个家庭的我知道我们家有一些规矩是很陈旧、很繁琐，
เออ ฉันรู้ว่าครอบครัวฉันหัวโบราณนะ
但这是我的家庭，
แต่มันครอบครัวของฉันนะ
希望你能适应一下。
เอาเหรอ
啊？
ทิ้ง ทิ้งเราอยู่แล้วใช่ไหม
还是等你弄清楚亲戚怎么叫之后，我们再聊我们的事儿吧。
จนกว่าเธอจะเหรอจำครอบครัวฉันได้ ถึงจะยอมรับอะเอาเวรกรรม เดี๋ยวลองไปตอบแบบแบบใหม่ดูนะครับ เอาใหม่นะหลินนะเอาโอเค
见到人的第一件事情呢，就是打。
อันนี้ก็เป็นอ่าอานใช่ไหม
应该叫大姨母。
天哪！
โอเค แล้วก็อีกอันหนึ่ง อันเนี้ยเล็บสุดนะครับ โอเค ถูกแล้ว
左边这个。
你怎么猜出来的？
เออ
接下来呢，就不得不提到一个招呼的问题。来的都是老人家，规矩就会比较繁。
อันสุดท้ายเนี่ย เมื่อกี้ผมตอบอะไรนะ
嗯，
Great Aunt ใช่ไหม แล้วผิดใช่ไหม
主位。等一下来的长辈有
น่าต้อง Grandpa นะครับ
舅公、祖姑母、姑姥爷。那么问题来了，谁坐在主位呢？
น่าต้อง Grandpa นะครับ อ่ะ
姑老爷，
เอาผิดเหรอ
你干嘛？
เอาเว้ย
在惊喜之前呢，我需要再确认一件事情。
นี่แหละ big surprise เออ
我想知道，
ฉันต้องการรู้ว่า
你有没有因为我有孩子而有所顾忌？
毕竟我们在一起，
ถ้าเราเริ่มต้นความสัมพันธ์กันเนี่ย
有孩子在，肯定不会那么潇洒的。
แล้วลูกของฉันน่ะ ควรจะไปอยู่ที่ไหนเดีย
那假如你跟甄总在一起的话，
ถ้าคุณไปกับเชนเนี่ย
别的不说，肯定要比跟我在一起洒脱一些。
ก็คงจะ มีชีวิตที่ดีกว่าฉันนะ เออ เธอรวยใช่ไหมล่ะ
我想知道，
ฉันแค่อยากรู้ว่า
在你内心里，
ลึกแล้วในใจคุณเนี่ย
是更想要跟Zhong Zhen，
ชอบเชนหรือว่าฉัน
还是跟我？
อุ๊ย แน่นอนสิยู
是你，一直都是你。
อุ๊ยหัวใจเต็มดวง
注意完事，准备好要和我在一起了。
ฉันเป็นสุภาพบุรุษเหลือเกิน เออ เซอร์ไพรส์จังเลยนะ
我一直都不是一个主动的人，
ใช่แล้วล่ะเราต้องก้าว
可能碍于面子，
ก้าวเริ่มแรกนะฉันอยากเป็นเจ้าสาวของเธอ
也有可能是因为受过伤害。
เอาล่ะ
但当你出现在我生命里的时候，
แต่ว่า
我全然不顾别人的看法，
หลังจากที่เธอเข้ามาในชีวิตฉันนะ ฉันก็
也对爱情燃起了新的希望。
อยากอยู่กับเธอตลอดไปใช่ไหม
我知道，
ฉันรู้แล้วนะว่า
我现在毫无矜持可言，但我想要你明白，
ฉันต้องการให้เธอเข้าใจว่า อุ๊ย อย่าบอกนะ
明白我的内心有多么渴望我们的爱情。
ขอแต่งงานเหรอ
此时此刻，gu yi，我毫无顾忌。gu yi，
เดี๋ยวนะยังตีความไม่
你愿意娶我吗？
เอาเหรอ ขอแต่งงานวะเอาเว้ย ผู้หญิงคุกเข่าขอแต่งงาน ให้แหวนเพชรด้วยนะ เอาเว้ย มาเธอสวมให้นะ แหวนเก่าผัวเธอปะเนี่ยฮะ อุ๊ย ได้เมียแม่ไม้ แม่ไม้ลูกหนึ่งนะ แต่งที่จ้าเออ แต่งปุ๊บมีลูกปั๊บ ลูกหกขวบ เอาเว้ย
对了，gu yi，你给孩子老师发个信息，介绍一下自己。完美一会儿你去接孩子。
嗯。
เอาเว้ยชีวิต มีลูก มีลูกทันใช้ ใครไม่เซ็นมาอีกล่ะ มิสชางคือใครวะ อ๋อครูใช่ไหม วันนี้ฮะ ผมเป็นเฮาเฮาพ่อเฮาเฮานะ เออ วันนี้ฮะ มีคำถามอนาคตอาจารย์ขอบคุณนะ มิสแชง เออ ยินดี เอาไว้ อุ๊ย เคลียร์ มีเคลียร์ มีเคลียร์ รอลูกหลับกันนะ
gu yi，
gu yi เออ
我现在有点忙，你把超市买回来的东西放在冰箱里好不好？
ตอนฉันกำลังยุ่งอ่ะ เหรอ เอาเหรอ ไปจ่ายตลาดเหรอ
嗯。
เป็นกามโดนเมียใช้แล้วตู มีเมียรวยก็ไอ้นี่นะ โดนใช้ มีเมียเป็นแม่ไม้ก็โดนใช้เหมือนกันนะ เออ เอาของไปเก็บในตู้เย็น
明天去接孩子，去爸妈家，你帮着妈妈盯着师傅把空调修完，盯着孩子多吃点蔬菜，别老顺着爸妈来吃一堆垃圾食品。
เออ ต้องให้ชอเฮากินผักมากขึ้นนะ ไม่กินพวกอาหารขยะ
行，知道了。
ได้เลย เข้าใจละ
怎么啦？
不高兴啊？
ทำไมเหรอ ไม่มีความสุขเหรอจ๊ะฮะ
不要生气嘛，
มานี่นะมา อย่าโกรธมาเดี๋ยวให้สองทีคืนนี้
老公又不是故意使坏。
เออ ไม่ได้ทำตัวเป็นเจ้านายนะ เอาเว้ย accept ไว้อะ
我去给你做好吃的。
มาทำกับข้าวกินกันนะ เออ เอาเว้ย แมงเลเทะ เราต้องทำความสะอาดให้ใช่ไหม
老公，
ที่รักจ๋า
屋子好乱，
เออ บ้านรกไปหมดเลยอะ
怎么办？
ทำไงดีอะ
是的呢，怎么办啊？
เข้าใจแล้ว ให้จะทำไงอะ
我在问你呢，怎么办？
ฉันก็ถามว่าเราจะทำยังไง
我知道你在问我呢，
ถ้าเธอถามฉันน่ะ
我也不知道怎么办。
ก็
再说了，
ไม่รู้ดิทำด้วยกันดีช่วยกันดิ
这大部分东西都是你的，你也不收拾一下。
ส่วนใหญ่เป็นของเธอนั้นนะ
嗯，那这样吧，我做一个瑜伽动作，
เอางี้นะงั้นเป็นแผนนะฉันจะ
你要是能完全模仿，
อะไรเล่นโยคะนะ ระหว่างที่เธอ
一起去怎么样？
好啊。
อะไรอะ ก็ได้เอา อุ๊ย ทำไมดูนี้นมไม่ใหญ่อะฮะ เอาไว้อะ เลี้ยนศีรษะอะ ท่านี้แหละ
行，那我来也不行吗？
เออ ทำได้ อุ๊ย นมใหญ่เธอ
哎呦，哎呦呦呦，哎呦，胳膊抽筋了！
อุ๊ย แขนเจ็บอยู่เลยอะ
哎呦，哎呦，我这我这腿也抽筋了！
อุ๊ยขาก็เจ็บโอ้ยเจ็บหมดเลย
哎呦，
อุ๊ย มา อุ๊ย ขาว โอเคไหมคะอุ๊ย
没事儿，我再试一下。
行啊，我打扫还行吗？
ลืมมาแล้วเถอะเออ เดี๋ยวฉันทำความสะอาดให้เองนะ ฉันไม่อยากเป็นม่ายอีกครั้งแล้วล่ะ เอาเหรอ อ๋อ แสดงว่าเมื่อกี้ท้ากันนะว่าทำท่านี้ได้ไหม ใครทำได้ก็ไม่ต้องทำความสะอาดใช่ไหม อ๋อ โอเค น่าจะเป็นแบบนั้นนะครับ เออ เธอทำซะบ้างฮะ แม่งใช้แต่ผัว อย่างนี้ ถึงว่าโดนผัวเก่าทิ้ง เธอ เอาปวดหลัง เอาไว้ จบแบบได้ภรรยาเป็นแม่ไม้นะครับ ก็ลูกติดนะ ลูกติดหนึ่งคนนะครับ เป็นผู้ชายชื่อเฮาเฮานะครับ อุ๊ย ท่านี้ อุ๊ยนึกว่าจะแก้ โอ้ เมืองจะเมียจ๋า เอ้ย อุ๊ย เรามาทำลูกอีกเพิ่มเพิ่มนะจ๊ะ เออ ทำน้อยเฮาเฮานะ อ่ะ กินผักเยอะเธอ เออ โอเคครับ House Full of Romantic นะ Ending Achieve นะครับ โอเค แต่งงานกันแม่ไม้อ่า part นี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวไว้ part หน้าต้องจบกับคนอื่นให้จบทุกคนนะ